โอเคครับ เราเจอคุณmanoonนะ 1385 นะครับ เรตติ้งของเขาก็ถือว่าเก่งนะ ต้องมาดูกันว่าจะเป็นไง มาขวา โอเค เราเข้ากันไหน อ่าฮะคู่ลิง นะครับ ได้แน่นอน 100% เฮ้ย โอ้โห เจอโคนกัดเม็ดนะครับ โคนพิษสุนัขบ้า โอ้โห นี่ลูกศิษย์อาจารย์มหาปอหรือเปล่าเนี่ย แต่แต้มนี้ เตรียมรู้อยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่า ผมเคยเล่นกับคารวาสผู้ใฝ่รู้อ่ะ <laughs> เขาเคยเล่นอย่างนี้กับผมตอนเด็ก ถ้าขึ้นขุนเนี่ยเขาจะกินอย่างนี้ แล้วผมก็จะ แย่ เพราะผมกินนี่เขาควรกินแล้วเดี๋ยวม้าเด้งดึงออกไปได้ We just take it จะ take ครับ มีอะไร ขึ้นขุนนี่เขาไม่ต่อยได้ That is not good so ม้าถอย ม้าขึ้น แล้วก็เบี้ยไล่นะครับ เป็นไง เป็นสเต็ปเลยนะ <laughs> ผมเคยเล่นกับคารวะนะ สมัยนั้นผมเป็นมือหนึ่ง คารวะเป็นมือสองนะครับ โตมาก็ยังหนีไม่พ้นนะ ต้องทำงานร่วมกันอีก <laughs> ลุกครับ โอเคไหมผมเป็นต่อคนกับเบี้ย เดี๋ยวเบี้ยก็ฟรี คุณmanoonน่าจะได้แรงบันดาลใจไม่มาจากผมว่าคารวะเนี่ย ในการที่จะเดิน ตัวนี้ That is not working นะ เราจะเดินแต้มอะไรก็ได้นะ แต่เราจะเดินกับปรมาจารย์แต้มของแต้มนั้นไม่ได้ <laughs> โอเค What do you do? Take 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 tone take look take How about this? Look เรือมาตานี้ Interesting. So what to do?
เท กินเรือกินหงายเรือต่อ จับ
Hmm.
เรือออกไปจับโอ้ยชีวิต toxic กินนะเรือกิน กินเบี้ย เรือลุกขุนขึ้น เรือลุกโคนปิดเรือกิน so hard to win โคนถอยโคนขึ้น โคนถอยโคนไม่ขึ้นนะสิเรือกด เออ กิน ยังไงก็ฟรีอ่ะตัวเนี้ย
Look.
มาเลย
Look.
ข้าได้ทำใจแล้ว <laughs> ว่ามันต้องตาย ลุกหลบ อืมฮึ หลบ เรือจับคน
Look.
โอเคได้เดินฟรีทีหนึ่งอ่ะโอเคแล้วเราค่อยเดิน อืม ทำไมลุกผลหลบ เรือออก คนมาตี ติด
Hmm.
เฮ้ย เขาไม่มาเพราะถ้ามาเราเรือกลับได้เราก็ คนขึ้น ลุก โอเคยังไงก็ต้องลุกก่อน
Look.
แล้วเราก็ยาวนี่ มานี่เรากินได้เลย อือฮะ โอเคดีกว่าติด กลับมานี่ แลกเยอะมาก ถ้าเราลุกอะ ลุกขุนติดแล้วเราอ้อมหลังอะกิน กินแล้วก็กิน maybe it's okay เพราะถ้าเราไปเลยนี่กินกินกินแล้ว ขุนมาติดเดี๋ยวขึ้นมานี่ชนะยาก
Look!
รีบลุกเลยดีกว่า แล้วทีนี้เราปั่นไงกินแล้วจะได้ขึ้นไม่ได้ โอเค ละเอียดหน่อย คุณ manoon นี่เขาเหมือนจะเปิดหมากไม่นั่นนะแต่ว่า เขาก็โปรของเขาอยู่นะในการเดินไอตัวเนี้ยไอตัวไอ this one เอา this one ถ้าคนเข้าเรือขุนออก Sure my god my god that is not working.
<sighs>
ผมว่าต้องกวาดต้อนเฉลย ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะเพราะว่า กินแล้วกินตัวนี้แล้วเป็นเหลือ2ตัวที่มากกว่าโคนตัวนี้อาจจะต้องลงกับเบี้ยไงก็ช่างมัน กินแล้ว I don't care อ่ะแต่นี่ผมต้องแคร์ละ this one very good แล้วเรือผมก็บวกเบี้ยอยู่ very very good ขึ้นนี่เรือกด not a good shot
Look!
ผมไม่แคร์แล้วผมทิ้งเตี้ยตัวริมแล้ว แล้วผมก็ไปต่อโคนตัว why not ทำไมจะไม่เอา ผมจะตีอีกทีนึงไหม
Look!
เรียบร้อย
Look!
เดี๋ยวลุกสักทีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมโดนกดไงเดี๋ยวเราก็มากินแล้วก็เวลาเขาลอยเราได้ ย่อได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องบรรยายน้อยลงไหมแต่มีเวลา4 นาที 36 วิสบายบรรยายได้สบายๆ ท่านนี้เดินเร็วนะฉะนั้น เราเลยต้องเดินเร็วหน่อยถ้าอยากจะบรรยาย ถ้าอยากโม้ <laughs> โอเค this one this one yeah สบาย GG easy easy ง่ายๆอันนี้ง่ายมาก so easy อ่ะบอกเลยโหดขึ้น อันนี้เบียดอย่างง่ายครับ ถ้าหลบมานี่ผมต่อโคนกระแทกออกเลย กระแทกโคนออกทีนี้ก็ defense หลุดหมด แต่ผมยังกระแทกออกไม่ได้ เพราะเขาฉลาด
Look!
ต้องเราค่อยกระแทก เรียบร้อยกระแทกออกแล้ว กระแทกออกแล้วเวลาตัวนี้ไม่อยู่ตัวนี้มันจะหลุด เย็น ทำไมจะไม่กินเหล้า โอเคเราชนะไปได้นะคุณmanoonเดินดีนะ ถือว่าเดินได้หนักเลยถ้าเกิด ผู้ต่อสู้ไม่ระวังนี่ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมต้องเปิดใหม่เพราะ บอกว่าเดี๋ยวต้องไปบอกว่า ขอ GM ข้าม ad ได้ไหมหรือแบบมีซื้อไหมแบบจะได้ไม่ต้องดู ad เพราะว่าการอัดจะได้ต่อเนื่องหน่อยโอเคว่าเราได้คู่ต่อเลย อ้อนแฟน โอ้ยเรตติ้งเกือบ 1,400 นะน่าจะมัน อ้อนแฟนเหรอ เราลองเดินแบบ ม้าเทียมบ้างไหมน่าจะมันนะ คุณอ้อนแฟนต้องเจอตัวแทนทางช้างเผือก ต้องยิ่งใหญ่เบอร์ไหนนะเรทยังไม่ถึง 1,300 เลยนะ <laughs> หังกามาก เอาเป็นม้าเทียมบ้างดีกว่าม้าเทียม เราม้าขวาบ่อยแล้วม้าขวาสู้ทุกลูกไปบ่อยแล้วเดี๋ยวแฟนคลับม้าเทียมจะงอนนะครับ ต้องมีม้าเทียมกันบ้าง this one อ้าวไม่ระวังถ้านี่โดนเลยนะครับ เป็นแทร็ปนะครับ กินนี่อ่ะไล่ ผมได้นอกในก่อนละหนึ่ง เห็นไหมได้ส่งเบี้ยที่ดูดีกว่าชนะไหมไม่ <laughs> ได้เหมือนกับได้โม้ว่าเอ้ยเนี่ยเราได้เท่นิดนึงนะแต่ว่าถามว่าชนะไหมไม่นะครับ <laughs> แต่ม้าเทียมมันก็ดีของมันตรงเนี้ยมันมีทริกกี้อ่ะมันแบบอารมณ์แบบว่าล้อหลอกล้อหลอกได้ ผู้ต่อสู้ไม่ระวังก็เรียบร้อย โอเค ตัวนี้ยังไม่หลุดไม่งั้นเมื่อกี้ผมเอาละไม่งั้นตอนแรกกะจะกินแล้วมาไปเกี่ยวเลยไม่ถูกทันพอดีก็เลยไม่เอา What is this? ไม่เอาดีกว่า ทดสอบ จัดหนักจัดเต็มจริงๆท่านคนนี้ กะแล้วว่าต้องจัดหนักจัดเต็มจัดเต็มนะ ก็เลย เดินแบบ เหนียวๆไว้กัน อืม เฮ้ยเหนียวจังเลยฮะทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ทำไงดี ลองกินดูเผื่อม้ากินก็ได้ถอยเม็ด ถ้าเบี้ยกินก็แทงเลน หักหน้าเบี้ย เม็ดละกันเพราะว่าไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวค่อยไล่คืน ถือว่าตึงนะตอนนี้ตำแหน่งยังตึงๆกันอยู่ โอ้โห ให้เดินดีจังฮะ <laughs> ส้นเหนื่อยส้นเหนื่อย About this one มาไปต่ออีก yeah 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 About this one interesting นะ ไม่ต้องถอย ว่าดีอ่ะ นี่อันนี้อาจจะดีนะ ไล่มาก็ไปจับเลย ดีกว่าไม่เอาละ ไม่ไล่กับคุณละ เฮ้ยโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ กินอะไรก็ได้ โอ้โห กินกิน เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้กินดิกินกิน แทงแทง แทงปัก แทงสวนกิน กดมั่วจริงๆมั่วกันแบบ เจอกันหน่อยมะ แลกหมดเลย ทำเหมือนรู้ว่าเป็น GM เลยแลกเอาเสมอใหญ่เลย <laughs> ไม่ดีอะไร ตอนเรือ กินเรือ เรือกิน กินเบี้ยฟรี ลุกแล้วกด เอาวะ เอาดีไหมเนี่ย หรือโคนขึ้นดี โคนขึ้น โคนขึ้นก็แอบดีนะ เดี๋ยวไม่ได้ขึ้น ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ขึ้น โซตึง กินตัวนี้ไหมจะได้ขึ้นได้ ถ้ากินได้เราก็เป็นต่อเม็ดตัวชนะไปกระดานเบียดสุดๆ เฮ้ยกินเรือเราก่อนเลยนะ เรือเราไปกดโคนได้นะ เฮ้ย พลาดแล้วหรือเปล่า เรียบร้อย แต่ถึงไม่พลาดตอนนี้ก็แพ้ผมอยู่ดีเพราะว่าจะเสียตัวกลางพอเสียตัวกลางก็แพ้ แต่ว่าโอ้โห นี่เลยง่ายไปหน่อย กวาดต้อนเฉลย โอเค ผมไม่รู้ว่าเขาทำทำไมแต่ผมกินละ เอ้า เราต่ออยู่แล้วครับเราดีเดินดีต่อ แล้วถ้าโคนต่อแล้วก็บล็อกไว้นะครับ this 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 โคนเข้ามาตั้งผลขึ้นเรียบร้อย
Look.
เรียบร้อยบล็อกนะบล็อกหมดทุกอย่าง ออกไม่ได้นะครับ ปุ๊บเรียบร้อย
Look.
ผมชนะแบบเป็นเบียด พอเบียดแบบมากๆก็เลยได้พอหลุดทีมันก็หลุดเป็นยวงนะแต่ถ้าไม่หลุดก็คือไม่หลุดเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GM Warot ทาง YouTube นะครับส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะมีทั้งม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะหนังสือผมจะออกแล้วหนังสือม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางแบบจัดหนักจัดเต็มม้าเทียมคู่กลางกำลังจะถูกลบออกสารระบบหมากรุกไทยนะครับกำลังจะโดนแบบบูลลี่อย่างหนักเลย แล้วหมากรุกสากลก็มีนะ E4 หน้าคิง D4 หน้าควีนแล้วก็รูปเปิดลอนดอนนะครับแล้วก็ส่วนหมากดำในการเล่นกับหมากขาวก็มีคิงอินเดียนแล้วก็ Sicilian Dragon ซึ่งก็แบบอาจจะไม่ใช่รูปที่ดีที่สุดแต่ว่า เล่นได้จนถึงระดับ IM อ่ะผมคิดว่าสู้ได้แต่ถ้าระดับ GM ผมว่าแบบเริ่มแบบนี่มาตรฐานระดับสูงๆมา World Class เงี้ยอาจจะยังไม่ได้จะต้องเดินรูปที่มาตรฐานแต่ว่าอันนี้ถ้าเทียบมันก็ผมอารมณ์แบบเราฝึกม้าซ้ายตีหนักๆอะไรบ้างนะครับโอเคครับสวัสดีครับ